สวัสดีครับพี่น้องนี่ก็พบกับช่องอีสานบ้านโคกนะครับ จะพามาเบิ่งทุเรียน
กี่ไก่เจ้าไหน
อ่ะ
อะไรทำบัตร
เอาลองปัดดู อ๋อมันเอง
จ้ะถ้าวิธีปัดวิธีเดิมอันถ้าวิธีได้
อืม ครับ
นี่เมื่อวานแม่เจอยักษ์อันไหนอัน เพราะว่า มันแน่นเกิน
นี่ลองปัดนะครับ ปัดครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ดอกข้างบนน่ะน่าจะบานพรุ่งนี้แต่ถ้านักคอยชิมเพราะว่า แล้วการดูทุเรียนนะ
ครับ
ให้กระบินไปนะแต่ว่า มันไม่ทำใบ ใบมันไม่อ่อน
ไม่ใหญ่
ถ้ามันอ่อนหมายถึงว่าใบ
มันร่วง มันจะร่วงวะ
มันเหมือนกับว่าใบมันเลี้ยงอาหารที่ดอก
ครับผม
ไง
ใบ แค่ใบกระยอดปุ๊บอีกหนึ่งแย่งอาหารปุ๊บสแนหมู
มันได้เหมือนอาหารมันมาที่ยอดหมดเลยมันเลี้ยงยอด
แม่ปลาย สวัสดีครับพี่น้องนี่ก็พบกับช่องอีสานบ้านโคกนะครับ จะพามาเบิ่งทุเรียน จังหวัดสุรินทร์ ครับ มีลูกแล้วครับพี่น้อง มีลูกเดียวครับ ติดลูกเดียวตัวนี้ สุรินทร์สีขอนะครับบ้านโคกลำดวนนี่ครับ ต้นก็ประมาณนี้ครับ ใบเขียวใหญ่เนาะ ไปดูต่อครับ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นะ โอ้ตัวนี้ โอ้นี่ครับ ติดหนึ่งลูกสองลูก ตัวนั้นกำลังออกดอก ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ มาดูต้นนี้ครับใหญ่ครับลูกใหญ่หน่อย นี่ครับ ลูกใหญ่แล้ว ลูกเยอะนะครับตัวนี้ มังออกก็มี ตรงนี้ นะฮะ ออก ทุเรียนสุรินทร์ ฝั่งนู้นยังออกดอกอีกนะครับพี่น้อง อู้ มีหลายรุ่นนะครับนี่ ปาด สวยงามครับ ต้นน้อยๆก็คือออกหลายแท้ ฮะ ถ่ายรูป ครับ อ๋อ ฮะ เจ๊ไปได้นะครับ นายเกิดปีรุ่นเต
เออมันหลายรุ่นเพราะว่าฉีดตาดอกไปครั้งล่าสุดมัน เยอะอยู่นะ เออ งั้นนะถึงมันจะวางงานนะ
เจ๊ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปบุญจะวางงานไหน
ไงเจ้าไงเนี่ย
เอ้ยแล้วมันจะวางไงกับใบร้ายนะ
เออ
เอา
ไงจิ
จะว่านาเดินไหน
ไงเจ้าธุระ
อ๋อ
<laughs> จีตะกลา ปัดดอกกระบือเลย
ให้ปัดนั่นแหละต้องปัดภายตะบือแต่ว่าพอดีให้กัดโควิด
วะ
ไอ้เราจะปัดห่วง เอาไทยเอาไปแทนเนอะไหน
ถ่ายทาง YouTube
เออ YouTube เลยอ่ะกำลังปัดเลยนี่
อ่ะนี่นะครับมาดูเขาก็ปัดดอกนะครับ เอานะให้แม่วิธีปัดปัดอ่ะนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องไปปัดทางโน้นทางนี้มันมีแค่นี้เองแล้วก็
วะ
มีตรงนี้ดอกหนึ่งเลยเดี๋ยว
อ่ะปัด
มั่งกังไปนะไปปกติเขาปัดไผ่ สะเดานะแต่ว่า อันนี้ติดธุระว่างั้น
ธุระเราต้องปัดก่อนนะครับ อ๋อดอกมันบานประมาณ6 โมงบ่
มันก็จะบานประมาณ6 โมงอะค่ะเสร็จแล้วก็คือว่าการปัดดอกคือเกสรเราต้องมันแมลงมันไม่ผสมให้เนาะ
นะครับนะครับ ดู ครับผม
เราก็จะช่วยมันตัวผู้ตัวเมีย ปัดเข้าหากัน เพื่อให้เกสรกระจายมันจะได้ติด โอเค
โอ้มีหลายรุ่นนะครับเนาะแม่เบิ่งเออ
ไหนไปไหนทางไหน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  เดี๋ยวไหนไหน
อ๋อต้องปัดเลยๆบ่
ถ้ามันบานเราก็จะปัดเรื่อยๆเราก็จะดูว่ามีตรงไหนบ้าง ตอนนั้นดูหรือยังไอที่บานเยอะๆ
น่าดงเหมือนจ้ะ ครับทุเรียนทุเรียน
มันบานแค่ตอน
ทุเรียนสุรินทร์ทุเรียนบ้านโคกลำดวนหนองเกาะนะครับ
สวนวิสาหกิจ นี่อันนี้ดอกบานเยอะอ่ะมังลองปัดไหมอ่ะ
นะหันให้ปัดนะ
ครับ
เดี๋ยวผมลองปัดดูนะ
ครับ ปัดไก่จีไก่เจ้าไหน
อ๋อ
อาจจะหาบานบานไอ้นะ
เอาลองปัดดู
นั่นแหละ เออเนี่ย
อ๋อมันเอง
จ้ะอาวีวีปัดวีวีเดิงอันอีกระจายนะ
ครับ
นี่เมื่อวานแม่เจ้ายับอันไหนไอเพราะว่ากลัวเขาแน่นเกินไง
เนี่ยลองปัดนะครับปัดครั้งแรกในชีวิตนะครับ
นู่นดอกข้างบนน่าจะบานพรุ่งนี้แหละ
นะ
นู่น
นายก็มีรุ่นสิ
มันออกวีรุ่นเพราะว่าเราได้ฉีดตาดอก3 ครั้งไงฉีดเปิดตาดอกมันอะ
บ่
เปิดตาดอก3 ครั้งทางใกล้หน้าแต่จริงจากว่านายตู้เจ็ดโหลดเลยมั้ง
โอ้ โอ้ตัว เคยนะ
แต่ฮะนะคลอยชิมเพราะว่าแล้วการดูทุเรียนเนาะ
ครับ
ให้กับพิงไปนะแต่ว่าคือศึกษามาเนาะถ้าใบ มัน
ไม่ใหญ่
ไม่อ่อนเกิน ถ้ามันอ่อน หมายถึงว่าใบ
มันร่วง มันจะร่วงวะ
มัน เหมือนกับว่าใบมันแย่งอาหารที่ดอก
ครับผม
กับลูกไง ต้องให้ใบมันแก่ประมาณเนี้ย
ใบ
เขาจะไม่แย่งอาหาร
แค่ใบกระยศปุ๊บอีหนึ่งแย่งอาหารปุ๊บสแนหมู
มันได้เหมือนอาหารมันมาที่ยอดหมดเลย มันเลี้ยงยอด
แม่ปลายมันแน่ก็ไอ้พิงบางอันก็อีกคลอยเนาะ
ใช่ถูกต้องมันสลัด
แล้วก็สละบ่นี่โอเค
สลัดวีนี่ขนาดสลัดเกือบชิมเลยอันนี้ปีนี้ไอ้ต้นนี้ปีแรกด้วยไง
ปีแรกกราวกู
ตอนดอกนะ ตอนดอกดอกเต็มเลยนะแต่เขาได้แค่นี้ก็ถือว่าโอ
โอ้ปีแรกบึ้มมันแล้วสุดยอดละ
แล้วก็แผ่นเน่าคือคนต้นบางค่าแล้วไหนตัวสวยมาก
ดอกไปจีแชมป์นี่เจ้าไหน
สวยมาก จะมี3 ต้นเนี่ยแต่แล้วก็ตู้บันไกมือทางดงมองบันไกนะ
เต้นก็บ่
แต่ไอ้ดอกเยอะอยู่นะแต่ไม่รู้มันจะบานหรือเปล่าวันนี้น่าจะบานมั้งอันไหนลองเดินไปตรงนู้นเด้อ
ไง
ถ้าบาน
ถ่ายกี่ตัวเลย
ถ้าบานอ่ะต้นริมตรงนั้นแหละต้นนั้นนะ มันจะมีอยู่ดอกหนึ่งมันจะบานหรือเปล่าไม่รู้
ว้าว
ให้ไปผีบานอ่ะ
มันแน่แกเนาะ เตะให้ไปหนึ่งอีกตะไคสละบ่นี่เพราะอี
มันแล้วแต่
อัน
มังมาแบบตรงเนี้ยก้านแข็งแรงมากเลยแต่ว่า
ดงครอยถึงเนาะ
ใช่เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขาครั้งแรกไง แล้วเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะเนี่ยดูแล้ว ว่าตีนตุ๊กแกเขาเยอะมากเลย
แต่อันนี้ที่แมงเจ็ดคนนี่
อันนี้อยู่แล้วอันนี้อยู่ตัวแล้ว แต่ตีนตุ๊กแกเขาเยอะมากเลยนะ เหมือนต้นนู้นอะออกใหม่เยอะเลย
สุดยอด สุดยอด
ยอด อันนี้ต้นพระเอกเลย มีหลายรุ่น
ฮะในอีกมาแล้วไอ้ลอกวีดิ
ต้นนี้ก็พระเอกอยู่แล้ว
ฮะในก็มาแล้วก็อีแตดเนาะ
แตด ลูกใหญ่ด้วยนะ
แล้วก็มาร้อยหนึ่งแตดง่ายอะไรถึงสิเนี่ย
ใช่ ใช่ แล้วคณะจริง ๆ แล้วคนสวนที่เขาแนะนำให้เราเปิดตาดอกอะไรยังไงใช่ไหม เขาบอกว่าให้มียามาฉีดกันขั้วเหนียวอะ เนาะ ทำมันพี่แอร์
น่ะ ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย ปุ๋ยเคมียังไม่ใส่เลย ใส่ครั้งเดียวเอง นอกนั้นก็ธรรมชาติล้วนๆ เห็นไหมล่ะ อันนี้ว่าอีออเนี่ย
กระรอก แมลงเนาะ
แมลงอีจาไป อีจา
จะคลายพวกนี้จ้า
ทุกผักตัวหนึ่ง แล้วก็ทิมให้รัดตอนแรกเลยเนาะ ต้นตรงนู้นอะ
ไอ้กระรอก
ต้นนู้นอีกดแมลงเจาะ เจาะไอ้ชนะ อีแหละเนาะ พออีแหละปั๊บ อีแหละตะเนื้อปั๊บ เปียกคลายชิมเลย ที่เหลืออะไร ที่เหลือไม่ปลายเอง ขาดทุนไม่ปลาย
มากรอยซะแน่ อ๋อ ให้ดอกแต่อีจะแม่ต้องศึกษาอยู่เลย ไปดิ่งแกไอ้
ไงนะฮะ ไปจริงจีจันทร์ถูกจีครับ
นะ
ตัดโควิดนี่มันเสด็จเอ้ย ละเฮ้ยนะ
จีแอเนาะ จีแอทุเรียน
ไปสวนทุเรียนเลย
จีแม่ศึกษาเลย
ศึกษาเลย
อีหยะ แม่ตู้ปี
ตาบ้วงไง ตาบ้าง โอ้ ตาบ้าง
ตาบ้วง <laughs> ก็บนตอ
เออ ปะไทยแม่
เออ ไทยนะ
ให้จังแม่แต่มังไทย
<laughs> ฮะ เอ้ย มักเขียนแหละ ปลายบ่าปลายในเออเนาะ เออ นี่
นี่พูใหญ่เด้อนี่ อย่าว่าอย่างนี้เนี่ย เปลือกบางด้วย พูใหญ่ด้วย เนี่ยต้องเจ้ากระใสอันนอนโทษประจำ ถ้าเนาะตึงแรงมันก็ต้องวางโทษ ด้วยว่าจะต้องผูกอีกเนาะ ผูกอีกเยอะเลย เพราะว่าเนี่ย อีกตึงแรง
เบะอีแกดเนาะ
ใช่ ไม่
รับน้ำหนัก
รังผูกบนในรังไฟสิเติม รังใบกระจาย เยอะนะ ที่จะพัดให้โควิด
<laughs>
ฟังแล้ว
เอ้ย โควิดก็โควิดจีเยอะ
แล้ว
คือจี
ได้ไปโควิด โควิด
ให้หาโควิด ไป เตรียมพร้อมจีจันแล้วไอ้ ตรวจ
จีนะ
แล้วไอ้ต้องเดินทางแล้วเนี่ย เย็นเนี้ย
<laughs>
ไอ้ไทยตัวเบ
สวนทุเรียนโดยตรงเลย
จ้ะ
เฮ้ย ได้เฮ้ย เตรียมพร้อมแล้ว
ที่รถนะ
ที่รถไถ
แม่ติน ไอ้ตู้ ไฟบ่ไอ้ตู้
แล้วติดโควิดเนาะ
ทางตู้ไหน ทางตู้ไหนเด้อ
เออ
มันปัด รักไอ้ต้นไอ้นั่นนะ หนูจะไปโดนมันนะ
หึ
ไอ้ลองกองต้นใหญ่อะ ไอ้กอตอปัวเด้อ
ก็
นั่นน่ะ นี่ นี่แหละ
ยิงโซ่เลยบ่
ก็ไอ้พี่เคยรักเจ้า เออ แต่ว่าดวงมังปะจีฮะ ไอ้กันเนาะ ไอ้นั่นแหละ
เสียไปเพื่อเนาะ โอ้ นี่ก็พริกนะครับ งามอีหลี ดู เนี่ย ตอนนี้ก็ตอนทุเรียนนะครับ ทดลองตอน รากออกยัง ยัง โอ้ ตัวนี้ก็ติดนะครับ ติดสามลูก ดูต้นต่อไปครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆ ยังเพิ่มอะไรฮะเนี่ย ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เงาะฝั่งนี้ บ่มีหน่วย ประมาณนี้ครับ บรรยากาศ มันก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ อีสานบ้านโคก กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ